คลิปนี้มาแนะนำวิธีการเลือกแบตเตอรี่ของ nakita ให้เหมาะกับงานของตัวเองนะครับ เพราะว่า 2 แอมป์ 4 แอมป์ 10 แอมป์สามารถใส่ได้หมดเลยครับ ตัวเล็กน้องเล็กเนี่ยก็ใส่ได้ ตัว high speed ก็ใส่ได้ พี่รองก็ใส่ได้ พี่ใหญ่ก็ใส่ได้นะครับ ใส่ได้ทั้งตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ แต่พี่ใหญ่ใส่ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ไม่แนะนำกดไป 3 ทีแบตหมดแน่นะครับ เรามาแยกก่อน 2 แอมป์กับ 4 แอมป์ใช้แบตลิเธียมเบอร์ 18650 นะครับ ตัวนี้ ส่วน 10 แอมป์ 10 แอมป์ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมเบอร์ 21700 output rate 3C คือตอนนี้เซลล์แบตเตอรี่ที่แบบ ดันได้เยอะๆ จะเป็นเบอร์ 21700 นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการกำลังขับสูงๆ แรงบิดสูงๆ เลือกตัวนี้นะครับ ใครที่ ตัดธรรมดาทั่วไปไม่เน้นมากก็ เอาเบอร์ 18650 ไปนะครับ 2 ตัวนี้ ต่อไปเรามาแยกเป็นโซนเครื่องนะครับ รุ่นเล็กกับรุ่น high speed สามารถใส่ตัวนี้ได้นะครับ high speed สามารถใส่แบตเตอรี่ 2 แอมป์ได้ ก็จะไม่แรงมากนะครับ แต่ถ้าเราเกิดเราเพิ่มกระแสขึ้นไปเป็น 4 แอมป์ มันจะแรงขึ้น เอาง่ายๆอย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปคือกำลังที่มอเตอร์ทำได้นะครับ เท่ากับแรงดันคูณกระแส ตัวนี้แรงดัน 21 โวลต์เท่ากันเห็นไหมครับ แรงดัน 21 โวลต์เท่ากัน แต่กระแสต่างกัน ตัวนี้กระแส 2 แอมป์ ตัวนี้กระแส 4 แอมป์ เพราะฉะนั้นถ้าเอากระแส 4 แอมป์มาใส่ มันจะขับกำลังมอเตอร์ได้มากยิ่งขึ้น ตัวเล็กก็เช่นกันนะครับ ตัวเล็กถ้าเราต้องการตัดเล็กๆน้อยๆไม่ต้องการหนักมือมาก แล้วก็เอา 2 แอมป์ได้ แค่นี้พอ แต่เมื่อไหร่ที่เราอยากจะตัด เต็มบาร์ 8 นิ้ว เราสามารถที่จะเพิ่มกระแสเข้าไป โดยใช้ตัว 4 แอมป์ได้เหมือนกันนะครับ สังเกตมันแรงขึ้น สำหรับ กลุ่มนี้นะครับ ส่วน ตัวพี่รองกับพี่ใหญ่ พี่รองกับพี่ใหญ่เนี่ยเอาพี่รองก่อน พี่รองเขาเป็นระบบ 21 โวลต์นะครับ ก็คือใส่แบตเตอรี่ตัวนี้ได้ ตัวนี้ไม่แนะนำนะครับ มันเล็กไป มันจะเริ่มใส่ได้ที่ 4 แอมป์ 5 แอมป์ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ 4 แอมป์ มันก็จะแรงขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวมาตรฐานติดตัวของเขาเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดจะอัดมากๆ เราเพิ่มกระแสขึ้นไปอีกเป็น 10 แอมป์ จาก 4 แอมป์เป็น 10 แอมป์นะครับ แรงดันเท่าเดิมนะ คือ 21 โวลต์ มันจะแรงมากยิ่งขึ้น ครับ มันจะปี๊ด มันจะขับแรงได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ระยะการใช้งานมันจะนานยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ส่วนพี่ใหญ่เรานะครับ พี่ใหญ่เราเป็นระบบ 42 โวลต์ต่างจากเขา พวกเขาเหล่านั้นน้องๆเป็นระบบ 21 โวลต์หมดนะครับ ใส่แบตก้อนเดียว แต่พี่ใหญ่เราเนี่ยเป็นระบบ 42 โวลต์ต้องใส่แบตคู่ มันก็ยังสามารถใส่แบตตัวนี้ได้ ตัวนี้เป็น 4 แอมป์ 4 แอมป์ 21 โวลต์ สามารถแพ็คคู่กับตัว 10 แอมป์ได้นะครับ สามารถแพ็คคู่กับตัว 10 แอมป์ได้แบบนี้ เห็นไหมครับตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เท่ากันแต่ทำงานได้ เพราะว่า แรงดันครบ 42 โวลต์แล้วนะครับส่วนกระแสเนี่ย ตัวนี้ 10 แอมป์ตัวนี้ 4 แอมป์ก็เป็น 14 แอมป์นะครับแต่ถ้าอยากให้แรงสุดก็ต้องเป็นตัวนี้ครับคู่เขาเลย ตัว 10 แอมป์นะครับมันก็จะแรงสุดแบบนี้ นะครับเสียงต่างกันมากไหมเสียงคือต่างกันมากเลยแบตเตอรี่ ความจุของกระแสเนี่ย มีผลกับความแรงของเลื่อย แล้วก็ ปริมาณเงินในกระเป๋าเราด้วยนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้น เราสามารถซื้อได้เยอะๆเลยถ้ากระเป๋าเราหนาหน่อยตัวเล็กแบบนี้ก็สามารถใส่ 10 แอมป์ได้นะครับ ใครที่สนใจตัวไหนแบตเตอรี่ตัวไหนของ nakita เป็นขั้ว MT นะครับใส่กับทานสูได้ใส่กับ Makita ได้ด้วยนะครับใครที่สนใจกดได้ในตะกร้าเหลืองครับ